Single Being Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดากานต์ รุจิพัฒนกุล
คือถ้าคำว่าโชคดีเลยก็ lucky ทุกคนรู้จักกันดีใช่ไหมคะ แต่มันมีอีกคำหนึ่งที่หมอว่าน่าสนใจก็คือคำว่า serendipity นะคะ มันก็คือเหมือนกับเป็น happy accident นะคะ เป็นความบังเอิญหรือ surprise หรือการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิด แต่มันส่งผลให้เกิดผลที่ดีนะคะ ซึ่งก็บังเอิญได้มาอ่านหนังสือนะคะ The Serendipity Mindset นะคะ ว่าด้วยเรื่องของศิลปะและก็วิทยาศาสตร์ของการสร้างโชคดีค่ะ วันนี้หมอจะมาเล่าให้ฟังค่ะถึง เฟรมเวิร์ก แล้วก็ตัวอย่างจากหนังสือเล่มนี้ค่ะ
ดีที่อยู่เดี่ยว Presented by ไทยประกันชีวิต
สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับหมอผิงแพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนากุล และ Single Being Podcast ที่อยากให้คุณสนุกแล้วก็มีความสุขทุกครั้งที่ฟังค่ะ วันนี้นะคะหมออยากจะมาเล่าเรื่องราว ซึ่งจริงๆแล้วมันเริ่มมาจากหลายเดือนก่อนเนี่ยหมอมีโอกาสได้ไปฟังงานที่ชื่อว่า Entrepreneur Forum นะคะ จัดโดยลงทุนแมน ซึ่งเขาก็เอาเจ้าของกิจการหลายๆกิจการหลายๆแบรนด์ที่เรารู้จักกันดีเลยเนี่ยมาเล่าให้ฟังนะถึงความสำเร็จของเขานะ ซึ่งหมอฟังแล้วก็ประทับใจเกือบทุกคนเลย โดยเฉพาะอย่างดร.แสงสุขนะคะ ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้ง Dentiste และก็ Smooth E นะคะ ดร.แสงสุขก็ได้พูดอะไรดีๆหลายอย่างเลย แต่สิ่งหนึ่งซึ่งฟังแล้วแบบ โอ้ เหรอ ก็คือดร.แสงสุขบอกว่าจริงๆที่มาถึงทุกวันนี้ได้เนี่ย มันไม่ใช่แค่เก่งนะ แต่มันเป็นความเฮงด้วย บอกก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะ คำนี้ก็เก็บมาคิดอยู่ แล้วก็อีกท่านหนึ่งที่เอามาเก็บมาคิดเหมือนกันนะคะ ก็คือคุณธนิสานะคะ ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งแบรนด์ราวิภานะคะ หรือว่าถ้าใครบอกสร้อยข้อมือสายมูเนี่ย หลายๆคนอาจจะรู้จักกันดีนะคะ ก็เป็นแบรนด์ของจิวเวลรี่ที่มาแรงในยุคปัจจุบันนะคะ ซึ่งคุณธนิสาก็บอกว่าไอเดียของการทำสร้อยข้อมือสายมูเนี่ย จริงๆแล้วก็มาจากการที่ตัวเองเนี่ยต้องการสิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจ อยากที่จะมีแบบพลังบวกนะคะ ที่จะทำให้ตัวเองโชคดีทำงานได้ ก็เลยเกิดเป็นไอเดียของสร้อยข้อมือสายมูขึ้นมานะคะ ดังนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าหลายๆครั้งคนเก่งเนี่ยเขาก็ยังเชื่อในเรื่องของโชคในเรื่องของความเฮงนะคะสำหรับคนไทย ซึ่งสำหรับฝรั่งเองเนี่ยมันก็จะมีเหมือนกันนะคะ คือถ้าคำว่าโชคดีเลยก็ลัคกี้ทุกคนรู้จักกันดีใช่ไหมคะ แต่มันมีอีกคำหนึ่งที่หมอว่าน่าสนใจก็คือคำว่า serendipity นะคะ มันก็คือเหมือนกับเป็น happy accident นะคะ เป็นความบังเอิญหรือ surprise หรือการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิด แต่มันส่งผลให้เกิด ผลที่ดี เป็นแบบความสุข เป็นแบบผลประโยชน์อะไรกับเราก็ตามนะคะ ก็คือเป็นความบังเอิญที่โชคดีนะคะ ซึ่งคำนี้จริงๆคำที่หมอชอบมากเลยนะ หมอรู้จักคำนี้ครั้งแรก ก็ตอนที่มันเป็นหนัง <laughs> เป็นหนังฮอลลีวูดเป็นแบบ rom-com อะค่ะ เมื่อนานมากแล้ว หนังเก่า 20 ปีที่แล้วหนังโรแมนติก มันก็คือเป็นหนังชื่อ Serendipity แล้วก็หมอก็เอ๊ะตอนนั้นก็เลยรู้จักคำนี้แล้วก็เป็นคำที่ชอบคำหนึ่งนะคะ แต่ว่ามันมาถึงอันเนี้ยก็คือพอหลังจากที่หมอไปดูไปฟังงานนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็บังเอิญได้มาอ่านหนังสือนะคะ ที่มันคล้องกันนะ เป็นหนังสือที่ชื่อว่า The Serendipity Mindset นะคะ ว่าด้วยเรื่องของศิลปะและก็วิทยาศาสตร์ของการสร้างโชคดีค่ะ มันคือโชคดีศาสตร์นี่นะ น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ซึ่งหนังสือเล่มนี้เขียนโดยคริสเตียนบูสกนะคะ ซึ่งเป็นอาจารย์อยู่ที่ London School of Economics แล้วก็เป็นอาจารย์ที่ NYU ด้วยนะคะ New York U ด้วย วันนี้หมอจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ถึง framework แล้วก็ตัวอย่างจากหนังสือเล่มนี้ค่ะ ก่อนอื่นนะ เราต้องเข้าใจมาก่อนว่าไอ้การโชคดีอ่ะมันมีโชคอยู่2แบบ 1ก็คือโชคที่มันได้มาจริงๆ แบบเราไม่ได้เลือกอ่ะ เช่นแบบเกิดมารวยอย่างเงี้ย อันนี้มันเป็นโชคที่เราสร้างไม่ได้อ่ะ มันต้องโชคดีจริงๆถึงจะได้มา กับโชคที่เป็นโชคที่จริงๆแล้วเราสร้างได้ แต่เราอ่ะอาจจะยังไม่รู้วิธีการที่จะสร้างนะคะ ซึ่งจริงแล้วอ่ะ ถ้าพูดถึงในทางวิทยาศาสตร์เนี่ย ใครจะไปเชื่อว่าโชคมันเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ แต่จริงๆแล้วนะคะ มันมีงานวิจัยพบว่า 50% ของการค้นพบทางวิทยาศาสตร์เนี่ย หลายๆครั้งมันเกิดจากความบังเอิญ อุบัติเหตุ หรือความโชคดีนั่นเองนะคะ อย่างตัวอย่างที่คลาสสิกที่สุดเลยนะคะ ก็คือการค้นพบยาปฏิชีวนะเพนิซิลลิน ซึ่งเป็นยาปฏิชีวนะที่เราใช้กันมาจนปัจจุบันเนี่ยนะคะ เป็นการค้นพบโดยอเล็กซานเดอร์เฟลมิงนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาก็เป็นนักวิทยาศาสตร์เนาะ เขาก็พยายามจะเพาะเชื้อแบคทีเรีย Staphylococcus ที่จานเพาะเชื้อธรรมดาเนี่ยแหละ ก็คือเหมือนปกตินักวิทยาศาสตร์ก็จะใส่เชื้อลงไปที่จาน แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ใช่ไหมคะ เขาก็ทำแล้วเขาก็ไป holiday ไปพักผ่อน กลับมาอีกทีนึงก็พบว่าโอเคมันก็มีเชื้อแบคทีเรียขึ้นที่จานน่ะ เห็นเป็นจุดๆๆอยู่นะ แต่ก็พบว่ามันมีบางจานเนี่ยที่ถูกปนเปื้อน ด้วยน่าจะเป็นเชื้อรา เพราะเป็นจุดเขียวๆ แล้วเจ้าจุดเขียวๆเนี้ยกลายเป็นว่าเชื้อแบคทีเรียมันไม่โตรอบจุดเขียว มันเว้นช่องว่างไว้ หมอเชื่อว่าถ้าบางคนเห็นแบบนี้ก็อาจจะโอ้ยทิ้งจานนั้นดีกว่า เอาจานนั้นเป็นจานเพาะเชื้อที่เฟลเนาะ เพราะว่าจะเพาะเชื้อแบคทีเรีย แต่ดันมีเชื้อแบคทีเรียขึ้นไปครบ เพราะมีเชื้อรามาขึ้นแทรก แต่อเล็กซานเดอร์เฟลมิงเขาไม่คิดอย่างนั้นค่ะ เขากลับคิดว่าเฮ้ยมันน่าสนใจแฮะ นั่นแปลว่าเชื้อราอาจจะสามารถสร้างสารบางอย่างที่ไปยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียได้ นั่นแหละค่ะ พอเขาเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ ขึ้นมา มันก็เลยกลายเป็นการค้นพบสารที่ฆ่าเชื้อแบคทีเรียหรือว่ายาปฏิชีวนะนะคะ อันนั้นคือตัวอย่างที่คลาสสิกมาก แต่ตัวอย่างที่จริงๆแล้วอาจจะไม่เก่าขนาดนั้นก็จะเป็นตัวอย่างของการค้นพบยาตัวหนึ่งค่ะ ซึ่งก็เป็นยาดังพูดชื่อไปทุกคนก็รู้จัก มันเริ่มมาจากว่านักวิจัยเนี่ยเขาก็ มีแบบยาตัวนึงนะคิดว่าน่าจะลดความดันได้ดีก็เอาไปให้ในกลุ่มผู้ป่วยนะคะที่มีความดันโลหิตสูงมีโรคหลอดเลือดหัวใจนะคะแล้วก็ดูว่าได้ผลไหม ปรากฏว่ากลุ่มตัวอย่างเนี่ยพอจบงานวิจัย ไม่รู้แหละเรื่องความดันหรือว่าเรื่องหัวใจดีไม่ดีแต่กลุ่มตัวอย่างที่เป็นผู้ชายหลายคนบอกว่าอยากกินยานี้ต่ออยากได้ยานี้ต่อ นักวิจัยก็สอบถามกลับไปว่าทำไมปรากฏว่า ยาเนี้ยมันทำให้ปัญหาเรื่องของนกเขาไม่ขันเนี่ยหายไปนะคะอวัยวะเพศกลับมาแข็งตัวอีกครั้งหนึ่ง โอ้ ซึ่งณจุดเนี้ยถ้าบางคนก็อาจจะบอกว่าอ๋อนี่มันเป็นผลข้างเคียงจากยาหรืออะไรแต่เขากลับคิดกลับกันว่าเอ้ยงั้นแปลว่าไอ้เจ้ายาตัวเนี้ยอาจจะสามารถเอามาใช้รักษาโรคเสื่อมสมรรถภาพทางเพศได้หรือเปล่านะคะก็เลยเปลี่ยนไปวิจัยในด้านนี้แทนนะก็กลายมาเป็นยาไวอากราที่ทุกคนรู้จักกัน น่าจะเห็นได้ว่ามันเป็นความบังเอิญที่โชคดีมากๆเลยนะคะหรือถ้าเกิดว่าเราจะไม่เอาในงานวิทยาศาสตร์เนี่ยจริงๆเอาแบบตัวอย่างที่ทุกคนรู้จักกันดีเลยนะคะก็คือนักวิทยาศาสตร์ของบริษัท 3M เขาพยายามจะประดิษฐ์กาวอยากได้กาวที่มันติดแน่นๆมากๆเลยติดแล้วแบบไม่หลุดเลยแต่เขาพัฒนาสูตรยังไงก็ไม่สำเร็จ ก็เฟลกลายเป็นได้กาวที่มันติดไม่แน่นติดแล้วก็ลอกออกได้นะคะแต่ลอกออกแล้วเนี่ยมันก็ไม่เหลือรอยด้วย ซึ่งเขาก็แบบโอเคเป็นโปรเจกต์ที่เฟลแหละนะคะแล้วก็ใช้เวลาอีกหลายปีขึ้นมาว่าเอ๊ะแล้วไอ้กาวที่มันติดไม่แน่นจะเอาไว้ทำอะไรจนในที่สุดเขาก็คิดออกว่าไอ้กาวที่ติดไม่แน่นเนี่ยจริงๆถ้ามาติดกับกระดาษมันก็กลายเป็นกระดาษ Post-it 5แล้วก็เลยกลายเป็นสินค้าที่ขายดีของ 3M จวบจนปัจจุบันที่ทุกคนก็คงยังใช้กันอยู่ใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะคือตัวอย่างของความบังเอิญที่โชคดีทีนี้ถ้าใครอยากจะมีความบังเอิญที่โชคดีแบบนี้บ้างจะทำยังไงนะคะ มันมี framework ค่ะ framework ที่จะทำให้เราเป็นคนโชคดี 1 ก็คือ พยายามที่จะเอาเบ็ดลงไปล่าเหยื่อค่ะคือโชคเนี่ยมันอาจจะอยู่ในมหาสมุทรเนาะเราก็จะต้องมีเบ็ดกับเหยื่อลงไป เพื่อที่จะไปหาโชคไปเกี่ยวเอาโชคให้ได้ ก็คือเราเนี่ยจะต้องพยายามที่จะรู้จักผู้คนใหม่ๆรู้จักไปสถานที่ใหม่ๆไปในสถานการณ์ใหม่ๆเพราะว่าอยู่เฉยๆถ้าอยู่กับบ้านอยู่ตัวคนเดียวโชคมันก็คงไม่วิ่งเข้าหาแต่ถ้าเราไปในสถานที่ใหม่เจอผู้คนใหม่ๆแล้วเมื่อเราไปเจอคนเหล่านั้นเนี่ยเราก็ต้องรู้จักวิธีในการแนะนำตัวเองเพื่อที่จะให้สามารถที่จะ connect หรือว่าต่อกันได้มีโชคที่มันแบบเอ้ยเจอกันได้ เขาก็ยกตัวอย่างว่าเวลาคนไปเจอเพื่อนเยอะๆแล้วเมื่อเราเจอเพื่อนใหม่ๆเนี่ยแทนที่เราจะแนะนำตัวเองอย่างเดียวว่าสวัสดีค่ะชื่อหมอผิงเป็นหมอนะคะจบ คนอื่นก็จะไม่รู้ว่าเขาจะมาต่ออะไรกับเราหรือว่าเราจะมีโอกาสที่จะทำอะไรร่วมกันได้ไหม เพราะว่ามันสั้นไปนะคะเขาบอกว่าพยายามแนะนำตัวเองในหลายๆแง่มุมเช่น สวัสดีค่ะ หมอผิงนะคะ เป็นหมอแล้วก็ทำสตาร์ทอัพเกี่ยวกับแอปพลิเคชันผิวหนังด้วย แล้วก็ทำพอดแคสต์ด้วยค่ะ ในเวลาว่าง อะไรเงี้ย มันก็อาจจะมีสักอันนึงที่เขาแบบคลิกกับเรา เช่นแบบ เอ้ย เขาก็แบบอยู่ในวงการไอทีเหมือนกันนะ ทำอะไรต่างๆ อะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งการคุยไปคุยมาเนี่ย สุดท้ายแล้วมันก็อาจจะทำให้เราได้โปรเจกต์ใหม่ๆ อะไรขึ้นมา ได้งานใหม่อะไรขึ้นมานะคะ นี่คืออันที่หนึ่งก็คือพยายามออกหาผู้คน หาสถานที่ใหม่ แล้วก็พยายามที่จะแนะนำตัวเองด้วยหลายๆแง่มุม มีเหยื่อที่หลากหลาย มีเบ็ดที่หลากหลายนะคะ อันที่สองค่ะ ที่จะทำให้เราเป็นคนโชคดีได้ก็คือ การหามุมมองอื่นของปัญหาหรือมุมกลับของปัญหา นะคะ หรือว่า framing ปัญหาสมัย เช่นนะคะ เวลาเราไปเที่ยวแล้วหลงทาง แทนที่เราจะหงุดหงิด เราก็มองว่า เอ้ย มันก็อาจจะเป็นการที่ทำให้เราได้เจอสถานที่ใหม่ๆนะ หรือมองไปรอบข้าง เฮ้ย แต่วิวตรงนี้ก็สวยดีนะ ถ้าไม่หลงก็จะไม่เห็นนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรืออย่างเวลาเราตกเครื่องบินใช่ไหม แทนที่เราจะแบบ เอาแต่หงุดหงิดงุ่นง่ายกับการตกเครื่องบิน ลองมองไปรอบตัวคนที่อยู่ในสภาพเดียวกันกับเราสิ คนที่พลาดโอกาสในการขึ้นเครื่องบิน เราอาจจะได้เพื่อนใหม่โดยไม่รู้ตัวก็ได้ เพื่อนคนนั้นอาจจะกลายมาเป็น แฟนในอนาคตของเราก็ได้ ดังนั้นเนี่ยคือเวลาที่เราเจอกับปัญหาหรือสิ่งที่ไม่คาดคิดนะคะ อย่าให้ไอตัวแบบหวาดระแวง หรือแบบตื่นตระหนกเนี่ยมาครอบงำสติของเรา เวลาที่เราเจออะไรที่ไม่คาดคิด ก็สงบนิ่ง แล้วก็มองซะว่า เอ๊ะ ในปัญหาที่เกิดขึ้นตรงเนี้ย เราจะ reframe มัน หรือเราจะคิดมุมกลับของปัญหานี้ได้ยังไง หรือเราจะหา เรื่อง happy story หรือหา อะไรที่มันเป็น happy accident จากสิ่งนี้ได้ยังไง และ 3 คือการพยายาม connect the dots ก็คือ เมื่อเราได้แบบมีเพื่อนใหม่เยอะแยะ เราได้มีประสบการณ์ใหม่เยอะแยะ แล้วเราอ่ะรู้จักที่จะเชื่อมโยงจุดเหล่านั้นเข้าหากันบ้างไหมนะคะ อย่างเช่น ผู้เขียนเรื่อง Serendipity Mindset ที่บอกเล่าให้ฟังเนี่ยนะคะ คุณคริสเตียนบุสเนี่ยเขาก็บอกว่า ช่วงโควิดเขาก็อยู่ในนิวยอร์กซิตี้นะคะ แล้วก็ป่วยโควิดหนักมากเลย แล้วช่วงที่เขาฟื้นจากโควิดเนี่ย ช่วงนั้นก็ยังเป็นช่วงที่แบบเพิ่งฟื้นจากปิดเมืองนะคะ เขาก็แบบทั้งเหงาทั้งเบื่อนะคะ แล้วเขาก็ไปนั่งดู list ของเพื่อนเก่าๆที่ไม่ได้คุยกันนาน แล้วก็ไปเล่นโซเชียลมีเดียก็ไปเจอว่ามีเพื่อนเก่าคนหนึ่งเพิ่งเลิกกับแฟนนะคะ แล้วเขาก็พบว่า ก็ connect the dot อะในเมื่อเพื่อนก็เพิ่งเลิกกับแฟนก็เหงาเขาเองก็เหงา ก็ชวนมาคุยกัน งั้นแบบเรามาคุยกันดีกว่าแบบต่างคนต่างแบบถูกกักตัวมานานแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไปไปมาๆทุกวันเนี้ยเขากลายเป็นแฟนกัน เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วการแค่ connect the dot ดูว่าแบบ dot เก่าๆจุดเก่าๆคนที่เคยเป็นเพื่อนเก่าคนที่เคยเป็นคนรู้จักเรา อาจจะมาถึงจุดที่เรากับเขามีอะไรที่มันคล้ายๆกันแล้วมาคุยกันแล้วคลิกกันก็ได้ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะคะ ทีนี้ framework ไปแล้ว หมอจะมาสู่ทิปที่จะเป็นข้อปฏิบัติเลย ที่จะทำให้คุณเป็นคนโชคดีขึ้นนะทำอะไรได้บ้าง 1นะคะหมั่นสงสัยแล้วก็ตั้งคำถาม ไม่หยุดที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะทำให้คุณเป็นคนโชคดีได้นะคะ เช่นสงสัยว่าเดือนนี้ หวยจะออกอะไรนะ <laughs> ไม่ใช่อันนั้นคือยกตัวอย่างเล่นๆนะคะ แต่ว่าการที่เราเป็นคนหมั่นสงสัยแล้วก็ตั้งคำถามหมั่นเอ๊ะ เอ๊ะ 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 ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ เอ๊ะ มันจะเป็นอย่างนั้นได้ไหม มันอาจจะทำให้เราได้มุมมองใหม่ในการมองปัญหานะคะ 2 การสร้าง network การมีเพื่อนที่หลากหลายสำคัญมาก เพื่อนต่างวัย เพื่อนต่างอาชีพ เพื่อนต่างวัฒนธรรม คุณมีครบหรือยังนะคะ ยกตัวอย่างหมอเองเนี่ย ก็เคยไปเรียนเขียนบทหนัง ซึ่งก็ทำให้ได้ไปเจอเพื่อนที่หลากหลายแตกต่างมากเลย ไม่มีใครเป็นหมอสักคนนะคะ แล้วก็เลยกลายเป็นว่าโชคดีได้เจอคนที่กลายมาเป็นบรรณาธิการหนังสือเล่มให้คนหนึ่ง หรือโชคดีเจอเพื่อนอีกคนนึง ซึ่งเขาอยู่ในวงการของการทำพวก augmented reality AR อะไรก็ได้ทำงานร่วมกันได้โปรเจกต์ร่วมกัน เนี่ยค่ะ การที่เราได้เจอคนหลากหลายสร้าง network connect the dot ก็จะทำให้เราเนี่ยโชคดีได้มีอะไรดีๆนะคะ หรือ 3 กอดรับความล้มเหลว แน่นอนค่ะ เวลาเราล้มเหลวเนี่ย บางคนเลือกที่จะลืม เลือกที่จะไม่พูดถึง นะ ซึ่งอันเนี้ยมันจะมาทำให้เราไม่เกิดการเรียนรู้และจะไม่โชคดี คนโชคดีเนี่ยต้องยอมรับว่า เฮ้ย เคยถูกหวยกิน <laughs> เคยโชคไม่ดี แล้วเราก็จะเรียนรู้จากมัน อย่างโปรเจกต์ Post-it ที่หมอเล่าให้ฟังไปตอนต้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาทำกาวไม่ได้อย่างที่ตั้งใจแล้วเขาเงียบไปเลย ไม่ทำอะไรเลยเนี่ย เขาก็จะไม่ได้ Post-it มา แต่เขาอะยอมรับความล้มเหลว แล้วเขาก็ไปคุยกับคนนู้นคนนี้มากมายเป็นเวลาหลายปี จนมีคนหนึ่งที่ให้ไอเดีย Post-it กับเขามา ซึ่งอันนี้หมอว่าเป็นสิ่งที่ดีมาก บริษัทที่หมอดูแลคือ Skin X เนี่ย เราจะมีวัฒนธรรมของการที่จะมี lesson learn เสมอ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำโปรเจกต์จะล้มเหลวหรือจะไม่ล้มเหลวเนี่ย เราจะต้องมาคุยบทเรียนที่ได้จากสิ่งนั้น หรืออย่างในเรื่องการดูแลสุขภาพอ่ะ หมอว่าคนที่ลดน้ำหนักแล้วไม่สำเร็จได้ตามเป้าอ่ะ จริงๆแล้วสิ่งหนึ่งที่ต้องทำเลยอ่ะ คือต้องมา วินิจฉัยแบบมานั่งชันสูตรเลยแหละว่าทำไมเราถึงลดน้ำหนักไม่สำเร็จตามเป้า เพื่อที่จะกอดรับความล้มเหลวนั้นแล้วก้าวต่อไปนะคะ 4 แชร์เป้าหมายให้เพื่อนฟัง เวลาเรามีเป้าหมายอยากจะทำอะไร อยากจะประสบความสำเร็จอะไรเนี่ย เราแชร์เราคุยให้คนอื่นฟังได้ ไม่ต้องเก็บไว้คนเดียว บางทีเพื่อนนี่แหละจะเป็นคนที่ช่วย connect the dot ให้เรา 5 คิดบวกค่ะ หาโอกาสในทุกสถานการณ์ หมอเชื่อว่าในทุกสถานการณ์เนี่ยมันอาจจะมีโอกาสที่ซ่อนอยู่ เพียงแต่ว่าเราเห็นหรือว่าไม่เห็น แล้ว 6 สิ่งนี้ดีมากๆเลย คือการ หัดให้เวลากับการคิดย้อนถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน แล้วเขียนเป็นบันทึกเป็นบล็อกเป็นอะไรก็ได้ มันจะทำให้เราฝึกที่จะมองเชื่อมโยงแล้วก็เห็นแพทเทิร์นหรือโอกาสจากสถานการณ์นั้นๆ เช่นเราเขียนเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ มันมีสิ่งนั้นสิ่งนี้เกิดขึ้นนะ เรามาสายเราก็เลยได้ขึ้นลิฟต์กับคนนี้ เรารู้จักกับคนนี้เลยรู้ว่าอ๋อคนนี้เขาเป็นแบบ investor ที่จะมาลงทุนให้สตาร์ทอัพของเราหรืออะไรเงี้ย การที่เรามาเขียนย้อนเราจะเห็นว่าบางครั้งไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่คาดคิดและไม่ได้อยากให้เกิด มันก็นำมาสู่บางสิ่งที่เราอยากให้เกิดเช่นกัน มันจะทำให้เราฝึกมองในแง่ดีได้มากขึ้น มันก็ทำให้เราเนี่ยเป็นคนโชคดีได้มากขึ้น หมอเชื่อนะคะว่าโชคดีเนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือการที่เราสร้างโอกาสที่ดี และเห็นเมื่อมีโอกาสที่ดีเข้ามาถึง บางครั้งเนี่ยโอกาสดีเข้ามาแล้วนะ เราแค่มองไม่เห็นแค่ตาบอด ถ้าเรารู้จักที่จะมองเห็นแล้วก็สร้างมันด้วย เราก็จะกลายเป็นคนโชคดี ซึ่งหมอว่า Serendipity Mindset เนี่ยมันช่วยทั้งในแง่ของเรื่องส่วนตัว การดูแลสุขภาพ และก็เรื่องการทำงานด้วย อยากให้ลองฝึกและเอาไปใช้กันดูนะคะ ใช้แล้วได้ผลไม่ได้ผล หรือว่ามีเรื่องราว Serendipity อะไรที่เกิดขึ้นกับตัวเอง อยากจะเล่าให้หมอฟังนะคะ เล่าให้ฟังได้ในทุกโซเชียลมีเดียเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทาง X นะคะ หรือว่าใน YouTube ที่คุณฟังอยู่ หรือว่าช่องทางต่างๆก็ตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะคะ ที่สำคัญที่สุดค่ะ ขอบคุณไทยประกันชีวิตสำหรับวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
Single Being Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดากานต์ รุจิพัฒนกุล ดีที่อยู่เดี่ยว Presented by ไทยประกันชีวิต